สวัสดีครับคุณผู้ฟังไม่ใช่สิคุณผู้ชมนะฮะก็ที่เข้ามาดูตามคลิปวิดีโอนะครับคุณก็จะเห็นตรงเกาะนี้นะครับ คุณก็สามารถไปกันได้นะฮะโดยใช้ใจนะครับผมล้อเล่นนะครับ ก็ตามจิตวิญญาณแห่งสายลมนั่นไปคุณเห็นฟองน้ำตรงนั้นไหมใช่ผมก็เห็นเหมือนกัน นั่นแหละ
<laughs> โอ้ยไม่มีใครดูคลิปเลยเว้ยเหงา โอเคนะครับก็เอาเรือออกจากท่าเรือตรงนี้ครับพุ่งมาเกาะนี้ก่อนนะครับผมก็ทำตามกันไปนะทำตามกันไป พอคุณมาถึงเกาะนี้แล้วนะให้คุณดีฟออกมานะครับ ให้มาทางบริเวณ ที่เป็นน้ำวนตรงนี้นะครับแต่ไม่ต้องลงนะถ้าคุณลงนะฮะมันก็ จะเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นให้คุณทำการ เปลี่ยนเวลาสักนิดหนึ่งครับเพราะมันมืดเกินไปนะหมอกมันจะกรึกกึกนะครับให้คุณปรับไว้ประมาณ 10 โมงนะครับหมอกก็จะออกพอดีนะครับ โอเคครับหลังจากหมอกหายแล้วครับเห็นไหมครับคุณเห็นไหมคุณเห็นสายลมตรงนี้ไหมครับ นะครับผมสายลมที่นำพาเราไปถึงแสงสุดท้ายนะครับคุณก็จะตายในที่สุดนะครับจะไปทำไมล่ะถ้าตายนะครับให้คุณดิฟออกมาอย่างสวยงามครับจังหวะนี้ดิฟมาแล้วตามสายลมมาตามสายลมมาถ้าคุณไม่เห็นสายลมครับให้คุณมองไปที่คลื่นนะครับที่คลื่นที่เป็นวงกลมนะเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยเรียกว่าอะไรผมไม่รู้เนี่ยเขาอาจจะเรียกว่าเป็น คลื่นดูดนะครับคลื่นดูดดูดอะไรดูดคอนะฮะไม่ดีนะดูดคอไม่ดีมันจะเจ็บนะครับให้แวมไพร์ดูดคนเดียวก็พอจังหวะนี้ดิฟหลบมาโขดหินเนี่ยโขดหินเยอะไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะไพมอนว่าอย่างนี้เราก็ไม่สนครับเราขับเรือไปต่อขับไปต่อยังไงยังไงครับเลี้ยวไปทางซ้ายครับเลี้ยวไปทางซ้ายอ้อมไปทางโขดหินสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวการหลงนะครับถ้าคุณออกจากโขดหินนี้ไปการหลงแน่นอนนะครับ คุณต้องขับมาครับขับมาดิฟนิดหน่อยนิดดิฟดิฟแฟตแดบดิฟสายฟ้าเดจาวู I suspend before ไม่ มา ดิฟสวยงามครับจังหวะนี้ถือว่าเป็นการดิฟที่ดีมากนะ พักผ่อนกันสักนิดหนึ่งนะพักผ่อนคนภาคนี่แหละครับจังหวะนี้อาจจะดูยากๆครับแต่ออกมาแล้วดิฟจังหวะนี้สวยงามครับโอ้โห เป็นยังไงมันเป็นยังไงแล้วล่ะใครแคร์500 บาทพอไหมไปกับนครชัยแอร์นะหมาเห่าเลยเล่นมุกอะไรนะครับเห็นไหมครับจังหวะดิฟของเราเนี่ยก็ทำให้เรา ถึงเกาะนี้ได้อย่างง่ายดายเลยนะ เราไปดูกันดีกว่าเนี่ยถามว่าอันนี้คือ quest อะไรก็บอกเลยนะครับไม่ใช่ quest อันนี้นะ quest นี่ครับการเดินทางของหมอกและสายลมนะครับ ก็ติ๊กไปช่างมันนะฮะ แห่ออกมาแล้วนะครับผม
เราฝ่าหมอกออกมาได้สักทีแถมที่นี่เกาะใหม่ซะด้วยระวังตัวหน่อยนะ เราไปสำรวจรอบๆกันเถอะ
ตรงนี้นะครับก็จะมี แป๊บนะ ไหนๆก็มาแล้วเอาตาหนูคีมาทำปกคลิปนะครับ ก็อย่าลืมถ่ายรูปไว้ด้วยนะฮะ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นอีกดึก quest นะครับ ก็อย่าลืมถ่ายรูปเสร็จสำรวจไว้ด้วยนะครับ
ยังมีภาพฝาผนังด้วย
ช่างมัน เดี๋ยวคุณไปดูกล่องเอาก็พอ นี่ครับหมอกและสายลมเรียบร้อยนะครับ ขึ้นมาทางขวานี่ก็จะเจอกล่องนอนอยู่นะครับ ก็อย่าลืมเก็บกันด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นกล่องดีมากนะ ถามว่าใน channel ที่คุณดูคลิปนี้อยู่แล้วคุณเปิดเข้าไปดูนะทำไมมีคลิปนี้คลิปเดียวนะที่ทำเกี่ยวกับทะเลนะ เพราะว่า ผมขี้เกียจทำคลิปอื่นนะ รู้สึกไม่มีแรงใจแต่ quest นี้มันสนุกนะครับ ก็ชอบ drift นะครับ ก็เลยมาทำให้ <laughs> เดี๋ยวขอถ่ายกับกล่องหน่อยตาหนูคี
あれ、
อาเล
どの子どこ？
โอโตโกโตโก อัตลักษณ์เอาท่านี้แหละแหม อ้าวคุณยังไม่ไปเหรอเนี่ย ว้ากอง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  กอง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  คุณอยู่ดูทำไมครับ คุณจะมาดูความรักน้องคีผมเหรอ ฮะคอนเทนต์คลิปมันจบไปแล้ว ไม่ต้องดูแล้ว เข้าใจไหม ถ้าใครยังดูอยู่ดูจบแล้ว ไม่กดไลค์และคอมเมนต์แล้วก็ผมขอให้ถามคุณเล่นโทษ มีกล่องด้วย ใครดูยังไม่จบนี่ดีใจด้วยนะ มีกล่องนะจ๊ะ ปึ๊บ ตกน้ำกันหมดแล้ว หนูคีว่ายน้ำหน่อย งงอะดิทำไมคลิปนาน ไม่ใช่อะไรว่ายน้ำเล่นนี่แหละ ไม่ตัดด้วย ช่วงนี้ไม่ตัดด้วย เหงาไง กลับกันดีกว่าเนาะหนูกีไปสำรวจอีกสักรอบดีกว่า เพื่อป้องกัน อะไรสักอย่าง โอเคสำหรับคลิปวันนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ผมคิดว่าผมน่าจะเหลือถ่ายรูปอีกสัก 2-3 ที่มั้ง ถ้าคุณอยากดูแล้วก็ไปดูคลิปอื่น ไม่ใช่คลิปอื่นดิต้องไปดูช่องอื่นนะคะเพราะว่าเราไม่ทำหรอกทำแล้วไม่มีใครดูทำทำไม อันนี้มาสนองนี้ตัวเองเฉยๆแค่นี้แหละจ้ะ บ๊ายบาย
จ้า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 